สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อบ่สุขุสุคน มื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง มาเบิ่งดินเนาะพี่น้อง ที่เฮาสิให้ น้องเนยให้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ตุ๊กตาตุ๊กตาคนลงมาเล่น เอาผ้ามานำ
นุ่งเสื้อขึ้นได้นี่
<laughs> เราไปยังนุ่งกับยาแล้ว
ไอ้นั่นจะไปตัดผมสั้นเยอะ
อืมไปตัดยางลงก่อน
อุ้ยใส่หน่อย
โอ้น้ำพอดาว
ไปน้ำตัดยังนี่
ลงมา
บุษบเจ้าสาม
ให้ไปนำกันเบอร์สอง
ยาวกว่า หนาววงมากับคุณเจ้านะคะ
ปะลุงบ่เห็น สบายดีปะลุง
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุงเขาปวดหัว
บ่หัว
มันเขียนหนังสือได้กับปวดหัว
ที่เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างก็พ่อน้องเนยแหละพี่น้องเอ้ย หาดินให้น้องเนยอยู่ แต่ว่าดินกะ
อุ้ยมาตื่นใช่ใช่
ไป
ไปเออใช่ไปเอ๋ยแล้วก็มาเลยเด้
ให้อยู่ ไม่น่าไปทางแล้วแล้ว
ไม่ใช่
คุณเด้
เขาบ่ให้ เขาบ่ให้อยู่ เขาบ่ขายให้แล้ว
บ่คายให้แล้วบ่
อืมแต่ว่ามันน้ำมันเช้าให้ บัดนี้สิเป็นของน้องเนยได้บัดนี้ มันเป็นของพ่อดาวแม่น้ำได้
ดวงจ้ะ
อยู่วางได้ว่าซะ พูดแล้วดินทางพูดแล้ว ทางบอนใกล้ๆป่าห้วยหาหน่อไม้พู้นแล้วเว้ย
ให้อยู่นะ
อืมบัดน้องเนยอยากเที่ยวขึ้นมากับมันกับบ่ได้ไกลบันไดอะนะพี่น้อง นี่แหละจากเที่ยงเพิ่นลงไปนี่ก็แนมเห็นกันอยู่
นี่จะ
แนมเห็นกัน
อาไพ่บอกให้อยู่บ่เลยนะ
นี่เต็มบ่ขายแล้ว
ถ้ามีเต็มไปแล้ว
อืมนี่เต็มบ่ขายนั่นแหละก็บ่ขาย
บ่คายเลยได้แบบ
เงินก็บ่เอาแล้ว
เป็นน้ำคือน้ำเป็นน้ำ
บ่ได้ถือน้ำไปนำบ่ ไปลงไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องน้องเนยสิได้ดินบ่อนใดอยู่ ถ้าบ่ถ้าบ่แม่นน้องเนยนี่บอกเลยว่า เฮาก็บ่ บ่บ่ให้ไผอีกนะ แต่ว่านี่ก็เป็นน้องเนย สงสารนางอะไรพี่น้อง
ห้า ไว้แล้ว
ของนัชชาน่ะมีหลายแล้วปะลุงเอ้ย เพอของแม่นางหลาย ดินนัชชาหลาย ดินเนยน่ะ
เพียงให้เจ้าเสือน้ำหอย
ดินเนยน่ะบ่ทันมี
แล้วที่เอาน้ำพอได้จัก
เออบ่บ่แม่น ดินแม่ใหญ่เต็มแหละ
ฮะเป็นไงเต็มเลย
มาซื้ออันนั้นแม่ใหญ่เต็มค่ะ ก็มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย เป็นดินเฮาได้ซื้อ
เออ
เสียวให้น้องเนยนะพี่น้อง
ยามดำหน้ากะห้านอนตื่นเอิดเฮาเลยเข้ามาดำหน้า
มันจัง โธ่ เด็กน้อยนะได้ก็คือเด็กน้อยอะไรพี่น้องเอ้ย นั่งก็ติดเล่นเห็นนั่งมากกับเห็นเนาะ ซี่ก็เข้าใจอยู่บ่ต้องว่าหยังมากมายพี่ดูประจำพี่เข้าใจว่าน้องเนยเป็นยังไงเพิ่นว่า แม่นพี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่เข้าใจเฮาเนาะพี่น้อง กาปรึกษากันโดนเติบพี่น้องเอ้ย จังได้คำตอบออกมาแบบนี้นะ เอามาอยู่ทางนี้ว่าบัดนี้ เพราะว่าทางนั้นมัน ช่วยให้ มันยากหลายอย่างแล้วว่าออกคลิปบ่ได้พี่น้องเอ้ย
โบได้ตัด ที่เราตัด
ก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ที่บ่เข้าใจ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้าใจ เข้าใจก็ขอบคุณที่ยังติดตามรับชมนะพี่น้อง เห็นพร้อมกัน พ่อแม่ พ่อปู่แม่ย่าบ่าวดาวเฮา เห็นพร้อม
และพักนะ
อืมมาแรกนี่ก็ฮดแล้วกับ พ่อดาวแม่น้ำ แม่ย่าฮดแล้วบ่จักตอนนี้
อยู่ดินน่ะนะ
ยังบ่ทันได้ปลูกได้บักแตงชูได้ จะไปปลูกก็ไปปลูกแม่น้ำบ่ทันได้ปลูกบักแตง ชุมเจ้า
พระเจ้าเนี่ยหมา
ไปย่างให้ไว้แน่บ่ทันแล้วนี่นี่
ย่างไว้ไว้เดี๋ยวบัก
ให้ก็สิให้กว้างเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ก็สิมีถ้าเพิ่นอยากปลูกผักก็พอปลูกได้อยู่ ก็สิมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้พี่น้องตัดสินใจ กว้างหรือบ่กว้างก็เดี๋ยวให้บ่ได้เพิ่นพังรักว่าให้ฮอดไสฮอดไสหั้นนะ อันคือเฮานี่บ่มีกับคำแน่นอนพี่น้องเอ้ย ให้ก็คือให้พี่น้องก็เชื่อ มัน ให้ก็คือให้พี่น้องเอ้ยบ่มีกับคำ บ่มีว่ามือใดมือหนึ่ง ก็คือให้นี่บ่ได้ให้ยายกับแม่ ได้พี่น้อง ฮึ บ่น้องเนยคนเดียวเลย น้องเนย ถ้าอนาคตทางหน้าก็ เป็นของน้องเนย บ่มีของพ่อของแม่ได้ เป็นสิทธิ์ของน้องเนย ปลาก็บ่ได้ปลาหกดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันนี้ซื่อๆมีแต่ต้นไม้น้อย
ต้นไม้น้อยสบายดีเด้อพี่น้อง หาให้อยู่ไสก็บ่ได้นี่
อืม
เพราะบอนที่เป็นตาได้มันก็ยากแหน่เอาบ่องมันง่ายๆโลดเอาบ่องซิดชุมเฮาสองคนเลยนี่ เฮาให้ก็คือให้ไป เพราะว่าคนอื่นก็ยังยากอยู่เนาะ มันยากหลายๆหลายคนเป็นเจ้าของหั้นแหละ
แม่น
มันก็เลยเอาบ่องเฮาเป็นเจ้าของเป็นซิดเองก็เลยให้ เป็นน้อยๆน้อยๆเป็นเป็นผู้
เป็นเจ้าของเว้ย
เป็นเจ้าของหรือว่าซิดจะอยู่กับน้องเนยคนเดียว
แม่น
บ่นี่นะ ค้างออกมันกับแป้พี่น้องเป็นตาอยู่บ่นี่นะ
แม่นเชื่อมันในเฮาโลดพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮาให้ก็คือให้น้องเนย บอนได้กลพังรักให้เราและสีเป็นรักแดนโลด นิ่งกัน
เอานี่แหละแค่หัวมันนี่
อืมนั่นก็กว้างเด้อคันเราอยากปลูกผักปลูกหยังกะ
โอ้ยอยู่แต่พังห่วยที่ปลูกไม่ได้พัก
อืม อืม พี่น้องบ่ต้องห่วงว่าเออ ให้เขา พอได้ให้เขาอันได้ปลูกผักปลูกหญ้า
หายไป
น้องเนย สิเป็นดินของเจ้าได้บาดนี้แม่น้ำก็พอดาวยกให้นี่แหละ ของยายก็ ของยายกับอัน
ไอ้หน้ากับของผัวดาวตัว
ของอันของยายกับของแม่น่ะบ่มีสิทธิ์ได้เป็นสิทธิ์ของน้องเนยได้นี่
น้องเนยผู้เดียว
ของน้องเนยผู้เดียวเด้อยาย อือ ของน้องเนยผู้เดียวได้บ่แม่นของเจ้าได้ <laughs> น้องเนยบ่หายดอกเนาะน้องเนย <laughs> เป็นอยู่ที่น้องเนยพี่น้องเอ้ย
แม่ขอบคุณเบิร์ดสุขุทุกคนนั่นแหละที่คอยเป็นกำลังใจ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
จ้าเป็นของน้องเนยได้บาทนี่น้องเนยก็สิมี
พอดาวหาให้โตบ่ได้เด้อเด้มันยากแหละ ไผก็บ่ขายให้
อืม
ไผก็บ่ขายให้ตัวนั้นก็ยากตัวนี้ก็ยาก
ใช้หอดใช้นี่ กว้างเติบไว้นี่พี่น้องมัน
หายแก้หัวมันนี้
อืม
ค้างโหลดดินเข้ากับแถวนี้ก็ให้มันแปลนถึงอยู่กับไผ่ ค้างต้นไม้เนาะอยู่ซื่อเขาบ่ให้
ใช้อันของเฮาอันหอดใช้
พุ่งหัวพุ่งพุ่งหมดแล้ว
เบิ่งก่อน ตะกี้
แถวแหลมหั่นแหละใส่เดเบิลแหละแถวนั้นนะ ทั้งเจ้าหั่นแล้วแถวนั้นแล้ว นี่นะลักแดนมันลงไปนี่
เอาเด้อหอดผุนบ่
อืมบัดจะไปให้ดินตายซื่อๆแล้วบ่บ่นั่นเขาก็ใส่มันก็สิเป็นอิหยังใส่แล้วแหละนี่กระปุกบ่อนนี้แหละบ่องเฮานี่แหละ บ่องกลางนี่แหล้ว
บู๊บอนบอน
นั่นแหละลักแดนน่ะ เออ
อืม
เออ แมน
หอดนี้เจ้าชุบเจ้าก็มาตั้งอยู่นี้
ตั้งอยู่ตรงกลางนี่โลดแต่บ่อนน่ะก็ใส่ได้เบิดหั่นแหละดินเขาเจ้าก็เป็นสิเอาไปนี่ก็ใส่นั่งอิหยังซื่อๆเออ
อืม นั่งเล่นเฮาบ่ได้เอาดอก
ถ้ามันติดก้นก็ปัดลงให้เขาเจ้าน้ำเขาว่าอย่ามันไปกันเนาะเห็นบ่ได้
อันนี้ของเขาเห็นไหม
ใช่
นี่นะของเขา
ภาคไปนี่นะของเขาให้ให้เจ้าเฮ็ดแต่เท่านี้มานี้นี่หอดผู้
อืม ของเขาเบิดนี่ พานี้ไปในแม่นนี่ของเนยน้อยนี่พี่น้องเลย
ก็ลงหวยพุ่น
แม่น เข้ากับสิทางได้แฟนไปกัน
เออมันก็ไข่ก็ตัวนั้นนี่ดอกมันก็บ่ได้หกอันนั้นได้พี่น้องไม่มีแค่ต้นอันนี้นะ
อันน่ะอันน้ำใส่กับใกล้ๆนะ
ไข่ตัวอยู่น้ำใส่พี่
หน่อไม้กับพี่เนย
หน่อไม้ก็มีปลาเฮ็ดก็มี
ปลาเฮ็ดกับแม่นพี่น้องบาทนี่
ตัดกิโลต้นขี้เหล็กเดี๋ยวต้องให้มันอันนั้น
เออสิตัดลงเบิดนั่นแหละ
อืม
อืม อืม
อ้าว
ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจนำ
คิ้วเจ้า
ดีใจนำบ่เบิ่งหอนหอดที่ได้พี่น้องเออบ่ได้นั่นได้ นี่นะมันปลาก็จริงอยู่เด้เด้
ปลาน้อย
อันนี้เคยซื้อเนาะน้องเนยเดี๋ยวบัดแล้วเราก็มาเฮ็ดแปลนเบิดนั่นแหละเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่ง
เดี๋ยว เราทางแฟนเนี่ยลงมาเบิ่งอีกเทื่อนึงสิพาลงมาเบิ่ง
อืมพี่ พี่ได้พี่น้องเอ้ย พี่ จำสิอยู่ว่ะ ต้นขี้ลอกขี้เล็กก็ บ่น่ะก็ตัดลง
ค้างแป้นก่อนเดี๋ยวสิมา ค้างรักให้ ให้มันแป้นก่อนจังสิได้รู้จักว่ามันกว้างมันห้อมส่ำใด
แป้นแป้นแล้วเขาก็เขาซะก่อนเนาะ
อืม
ได้เขาก็อยู่ไม่ได้ก็ว่าไม่ได้บ่ฮะเดี๋ยวถึงได้
อืมให้ชุมเจ้าอยู่บัด
อยู่ตามที่อยู่บัดนี้นะ น้อยๆเป็นเจ้าของ
อืม
ต้นขี้เหล็กขี้ยาขย่ามันมากกับ ตัดปลายมันลงมันก็แตกขึ้นกินทำได้
โอ้ อืมเบิ่งทางลุ่มพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทางนี้มันเหมาะได้
เดี๋ยวพาไปเบิ่งให้เบิ่ง
อืม
คนใกล้ ใกล้ห้ามเลย
อ้านปลาเฮ็ดปวกเลยได้บาทนี่ เท่านี้แม่นเฮ็ดปวกออกเบิด
เบิ่งพี่น้องความใกล้น้ำทำได้ว่าเบิ่งเด้อ
นี่ ปลาหน่อไม้นี่
เฮ็ดปลูกขอปลูกผักปลูกผักก็ได้ท่านนี้
ป้าดโถวันนี้ทางลง
ผักดีบ่
นี่เฮ็ดทางดีๆนี่ทางลงนี่แม่นเลย
มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งน้ำเต็มห้วยอยู่นี่
เฮ็ดทางลง ป้าดโถพี่น้อง
ก็คือบ่นี่คัก
เลือกให้แบบอันนี้นะได้
อยากปลูกผักอันนี้เห็ด
โอ้มี
ขอเฮ็ดสวนหน่อยๆ
มีไปตาที่มีเขียดชายแล้วไหมนะ
ปลูกนี่งามนี่ผักนี่
คอยมึงดูให้หน่อยคอยมึงดู
มาดูเทียมเอาได้
ป้าดเถอะอยู่เย็นเป็นสุ่มละบาทนี่พี่น้อง
น้ำเต็มอยู่เนาะ
โอ้ อือมีแต่ก้อนหน่อไม้บาทนี่
น้ำเต็ม
เป็นปวกออกยิ่งไก่
เฮ็ดปวกก็ออกพี่น้องแถวนี้นะแม่นเบิดมาเก็บกับน้องเนยปีนี้นะน้องเนย
อืมเราจะให้นะได้เป็นเต็มกับ
โอ้
ได้เป็นเต็ม กระทะ
เดี๋ยวจะเอาเกียร์ใต้ตามหากินกันง่าย
อืม เออบาทนี่ลงมาอาบมาใส่กัน
กินได้กินได้กินได้
เอารถไหนมาสิมาใส่
มาอะไร
เดี๋ยวให้แม่จะเอาหาหาขวดมาใส่ให้ก็ได้
บ่
ขวดมันมีอยู่นะขวดที่ว่าเห็นนี่
อ๋อน้ำเนาะคักอันนี้แหม อาบก็ทำสิอาบใส่ก็ทำสิใส่
อืม ทำสีใส่
คันว่าอยากกินก็ขุดสางน้อยเด้
อืมขุดสางนี่นะ
ขุดสางน้อยนี่กินได้น้ำ
กินได้อาบได้ใส่ได้เนาะ อันนี้ใบไม้ชื่อได้พี่น้องที่จริงมันใสได้ผูกทางคุณอ่ะอันนี้ใบไม้มันหล่นช่วงนี้ใบไม้หล่น
ก็คือบ่นี้นานบอกโลดบ่มีบ่ได้เหมาะสำบ่นี้แล้วคือว่าเฮาเลือกให้นั่น
ปลาเฮ็ดปลาหน่อไม้แคมห่วยหาปูหาปลาเออ
สุดยอด ถ้าว่าบ้านนามุงนี่
จบ
คุดสร้างยังวางนะ
บ้านนามุงนี่ข้ามมันปลาย่างไปนี่บ่พอฮอดสองร้อยเมตรในฮอดบ้านนามุง
ไว้เก็บไส้นะ
นี่แค่เขาแนมไปนี่นี่ก็เห็นนี่เห็นเขาเทือนเขาพี่น้อง
แนม แนมไปก็เห็นนี่เฮาลุกเฮาเฮาขึ้นไปเทิงนี่แนมไปก็เห็น
นี่นี่เห็นบ่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
อันนี้คอกไก่ให้เขาเจ้า
เนาะ เขาไกลเฮือนกับเจ้า
จำที่อยู่บัดนี้คือว่าคักสุดแล้ว
ยามเลยมาหลินน้ำก็มาหลินบ่มีปิง
ก็เลือกหา
ห่วงเล่นกันระวังได้ได้เนยเอ้ย
เนย ระวังแต่อย่ามาเล่นน้ำ เล่นน้ำ
ย่านแต่ตกน้ำแหละ
เพชรกองดองนะ
แต่ว่าใครยีดอกเขาใหญ่แน่แล้ว อืมพอได้พี่น้อง เป็นจังไงพี่น้องคอมเมนต์บอกได้เด้อ
จังใดบางทีนี่คือว่า งามแห้งเลย
เลี้ยงใส่ไหม
เหมาะดีเนาะ
อ่ะหัวดี
นั่นแหละนี่ทางขึ้นนี่
มาดิบังลิ
อืม เขาก็จะถึงตัวรักนั่นแหละ
มาดิ
ทาง
อืมอืมอืมโตพังเทียงหะนะบัดนี้
นี่ฮะว่าสิเสียแค่ใช่ได้เอามาใส่ให้นะ
บอนพังเทียง
มาเล่นพัด
บอน
มาคุยคิดใส่เป็นมาลิน
โอ้ยคักเนาะ
นั่นแหละเพราะว่าอันนี้ก็เฮ็ดเพื่อ
เพื่อนน้องเนย
น้องเนยนั่นแหละเฮ็ดเพื่อ เอฟ ซี นำที่ว่าเพิ่นก็อยากให้น้องเนยได้ มีหม้องอยู่หม้องเซาเฮาก็เฮ็ดเต็มที่ของเฮาแล้ว
อืม
ไผสิว่า
อันนี้ก็เขาเจ้าบ่
หยังก็ว่าบ่แม่น
บอของเขาอันนี้แต่ว่าเขาเที่ยวเขายังได้เขาบ่ได้อยู่
อยากปลูกผักก็ปลูกได้บ่เป็นหยังดอก
อืมดินห่วยเนาะนี่
อืม
อุ้ยหมา อ่ะก็อีปุ้ยหั่นแหละอ่ะ
อุ้ย อืมน้ำโอ้เย็นทำสิอาบนี่
อืม
ให้พ่อใหญ่เฮ็ดอันนั้นออกไปเนย
อืม
เห็นนะ
เป็นบ่องอาบน้ำเด้เฮ็ดเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดออกไปเป็นลักแล้วก็ย่างออกไปแล้วก็ตักอาบน้ำโอ้ย
เออ
คัก
อืม
ไม่ก็บ่ได้อึดบ่
อืม
โอ้ยได้ไผ่ก็บ่ได้อึด
เนี่ยอย่าขึ้นห้าน้องก็ขึ้นได้ กิโลถีบขึ้นตรีตรีตรี
หยุดทียามสิไปโรงเรียนกับปริปริเฮ้ยยามสิไปโรงเรียนก็มันยากอย่างไปหลัดหาหมูเลย
อืม
หลัดหาหมู่ก็ได้ไกลๆ
เราทำหมูก็ได้
แต่ถ้าหมูตาบ่มีบ่กล้าข่มหัวเฮ็ดติ
ก็คือหัวกับพุ่น
ใส่ขัวเหรอ
ควายไม่คิดใจ
บ่อนนี้คักแฮง
ไปหาคามันเลย
ผักแห้งเหมาะเจาะดี
คักแฮงคักสุดแล้ว บ่มีบ่ได้คักเท่าบ่อนนี้แล้ว
อืม ดีใจน้องๆเนยป้าไปเบิ่งป้า ขึ้นไปเบิ่งป้าไปแล้วจังมา
อืม
ได้ตัวเดียวสุดใจก็ได้
ไปแล้วจะพาไปคุย
ไป
ได้ของเล่นคนเดียวคุณไปขอกิน
<laughs> เขียดใจตัวเดียวบ่อุ้ยป่าหน่อไม้เนยได้หน่อไม้ก็เอาขึ้น
หาหน่อไม้ฝากพ่อดาวดูจังเด้อเด้
อืม
อยามนะ
แม่ถ้าป่าหน่อไม้พี่น้องเอ้ย อืม
ไปหากระดาษเสมอเสมอบ่
ปลาปลาเฮ็ดคอค่ะแม่นเด้
เอ้ย รักนะ
เฮ็ดคอ นี่พี่น้องรักแดน
ใส่เรียบร้อยทั้งนั้นกันเขาแหลมเข้ามานี่มันเป็นดิน ไม้ใส่เรียบร้อย
เออ
จูดไปเลยรวบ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 เนาะ ก็จะให้ล่ามไปหอดของเขาเลย จูดกะ เหมาะบ่น้องเนย
หักบ่หน่อย
คักก็บ่นั่นบ่
ห่มก็โอ้ย เราสิเล่น จนว่าบ่แดดพู้นแหละเบิดมื้อก็บ่แดด
อากาศร้อนๆนี่สิได้มาลีอยู่น้ำน้องเนยแล้วเนี่ย
คักเลยแบบนี้
เย็นก็เย็น
อืม
เย็นก็เย็น
ต้นยางนานี่ครับยังไง
อืมอากาศ มื้อนี้แฮงอากาศร้อน
นั่นดำหน้าในห้องเลยนะเนาะ
อืม เฮ้ยเนยแหละ
เนยเนยเนยดำหน้าแล้ว
ต่างคนก็ต่างบ่มีที่บ่อนอยู่ ก็มาอยู่นำกัน
ไม่ใหญ่ก็ไม่ใหญ่
อ่าผู้ใหญ่ก็บ่ใหญ่เพิ่น
ทางลงไปหั้นนะค่ะกะนี้เป็นหลอมเป็นหลอมเป็นหลอมทางอันออกหน่อยหนึ่งก็โอ้ย
มักเจาะนะ
นี่ก็ให้ปัวก็ออกเป็น
ข้างนี้เป็นดินของแม่ใหญ่ แม่ใหญ่เข้มหรือว่าดินเขา น่ะ เขาน้องหลี
อืม
ข้างนี้ก็ดินน้องเนย
อืม
ธนาคารนี่ก็เห็นรักไว้จนจำได้
อืม
โอเค
เดี๋ยวให้เราทางแล้วจังสิมาขุดให้จบดี
อืม
มันยังหกอยู่มันยังบ่ทันรู้เดี๋ยวกว้างห้อมส่ำใด
อืมแม่น
มีแต่ต้นไม้ต้นหญ้าคิ้วต้นหยังน้อยๆทางบ่ได้ยาก
ว่ายลมคุ้ม ลมคุ้มเดี๋ยวนี้
บ่บ่ไหวก็ซอยอัน
เป็นมาเลี้ยงงัวนะคะหมักหลีในกกอัน ห่มอันนี้แหละ
อืมบัดนี้คันแม่เฒ่าเอาลงมาเลี้ยงก็เลี้ยงซอยแม่เฒ่าแหน่เด้อ มาเลี้ยงซอยแหน่
ยามต้นขี้เหล็กก็ขึ้นไปพันไว้ให้มันแตก
อืมเด้อเนย
อันนี้รักนะ
นาซ่าอยากนาซ่ายังมาอยู่กับมาปลูกเถียงอยู่นี่อยู่น้ำเนย
บ่แม่น อืม
อยู่น้ำหวย
อยู่มองเก่าเลยฮะ
<laughs> อยู่บางเก่า
หายันว่าอยากมาอยู่ป่าน้ำเนย
ก็บ่ได้แม่นนั่นดอก บ่มีเดิน
อยู่ป่าหินกะย่างลงแป๊บเดียวแล้ว
มันเหมาะที่ว่ามันมีน้ำเพราะว่าเราก็บ่ต้องไปอาศัยน้ำคนอื่นเด้ มันเป็นน้ำห้วย
ขุดสร้าง
อ่ามีเกาะเยอะเกาะหรือแหละฮะนะ
อืม อืมนาซ่ามีขอกอยู่แล้วนาซ่าสบาย
กินน้ำยังบัดนี้ กินน้ำกอกแต่ก็ยังกินน้ำกอก ฮะเจ้าอะไรยังกินน้ำกอก
บาดนี้พอปลุกเพียงปลุกหยังก็ซื้ออั่น
แล้วก็เห็ด
ซื้อโอ่งซื้อแนวใส่น้ำมาตุนไว้เนาะ
บ่อนี้บ่อนอยู่มั่นคงเลยเนยเอ้ยบ่อนี้โตอยู่ได้ตลอดชีวิต มักอยู่บ่อนี้ก็อยู่ตลอดชีวิตเลย
ให้น้องเนย
พ่อดาว มอบให้ ผู้ใหญ่ใจดี มอบให้น้องเนย นั่นแหละ อืม
ขอบคุณอ่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
จ้าเป็นของน้องเนย
ของน้องเนยแล้ว
ก็น้ำใหม่
ใช่ไหมนายจะไปใส่
ก็คือจะเอาค่ะ
เอามา
เอาเบิ่งเอาทางไป
กับมื้อเงินเช้าก็จัง
ปลูกยังได้เลย
คักเนาะผมนี่
คักเย็นเนาะ
เย็นมาบ่นี่เย็นจ้อยๆ
มันหนังก็มี
แล้วจุดทางลงเลยเด้อเผื่อมันผักขี้เหล็กมันป่ง เดี๋ยวเอามือแกง
ตัดเงาฮอดเงามาโลดก็ได้ต้นขี้เหล็กตัวนี้ ต้น
จังว่ามาพ้อกันเนาะชุมเจ้ากะ
ของโตบัดนี้ของโต
<laughs> บุญด้วยโชคชะตานำพามาพ้อกัน
เออ
บุญพลาเลย
ต่างคนก็ต่างบ่มีบ่อนอยู่บ่อนอาศัย
ซอยกันเฮ็ดนั่นแหละ
ขายเบิดบ่น่ะ
ขายเบิดแล้ว
เออ
หลายอยู่แล้วมันขาย
<laughs> เบิดจนขายบ่ ไผก็เบิดจนขายแหละ
ซับออกเลยซับออก เดี๋ยวให้เขามาทางซอยกันแม่เจ้าพ่อเจ้า
พ่อแม่เจ้าไว้ใส่เนย
หากิน หากินนะใช้ยังอยู่ในเทียงคนนั้นเออลืม
เออหากินเออเออพวกหากินหากินเลย
หากินอยู่เทียงบ่
หากินเสียง ตอนกลางคืนก็ให้แม่มาทาง พ่อแม่ต้องมาที่เรียกกลางคืนนี่
แต่ไม่น่านะย่อมแล้วกลางคืน
เออแม่ใหญ่ต้องก็พักผ่อน
อืม
เปลี่ยนกะกัน กลางคืนเนี่ยเดี๋ยวก็เห็นไฟเขามองเมาเมาเลย
แล้วก็ได้อยู่นอนเนาะ
อืม
นอนตอนได้อีกนะ
ทำสีเย็นเนาะเนย พี่ฮอดพี่ได้พี่น้อง
ฮะเอาคือบ้าน
พี่ฮอดพี่
ทุกเที่ยง ก็ยังเหลือถี่ว่ะ ก็ได้อันนั้น
เออ พอได้ พอได้ยังพอได้ปลูก จะปลูกยังก็ปลูกป่ะนี่
นี่แหละเดี๋ยวให้มันแปลนเบิดจังสิมาเบิ่งว่าสิให้สำได้สำใดเพราะว่ามันหกแล้วเรายังกะบ่ได้ ให้มันรู้จักว่าเออความกว้างมันทำได้ทำได้หั่นเด้
อืมผู้สาว
เนยดีใจแห้งแล้วเนย
ดีใจนำน้องเนย
แล้วบัดนี้ พ่อดาวสละให้แล้วพ่อดาวหาให้ตัวบ่ได้เพราะว่าเพิ่นก็ฝากฟังมาว่าให้หาให้น้องเนยแหน่ แต่มันก็ หา สุดความสามารถเขาเนาะ
แม่นบ่มีไผอยากขาย
บ่มีไผอยากขายเด้
อันดินตัวนี้จะสีนะคะ
ซื้อน้ำไม่ใหญ่น้องละจ้า
กกขี้เล็กจะเป็นกกเจ้า
มันอยู่ดินพ่อดาวก็ไปเข้าพ่อดาวตัว
เพิ่นเราบ่อยากได้เออมันสิเป็นดินของน้องเนยแล้ว
บ่อยากได้ เดี๋ยวนี้เป็นห้องน้องเนยกับของน้องเนยเอาไปต้นขี้เหล็กน้องเนยนี่
หมอบ
น้องต้นนี่มอบให้ รักษาให้ดี
เนยเอาไปต่อยอดได้ตัดแล้วก็แกงไปขาย
ยามมัน
เอ้ย
ยามมันนั่น น่ะนะยามแล้งมาแล้วซีดลงให้มันแตกขึ้นได้กินแหละผักขี้เหล็ก
อืม
ยามเฮ็ดออกก็เฮ็ดเฮ็ดก็ไปห้องพ่อดาวแน่แถวนี้
บ่ได้เฮ็ดบ่
เออ
มีแต่ปลาเฮ็ดนี่นะเฮาเห็นเฮาเก็บกับน้องเนยน้องอา
เก็บเฮ็ด
เฮ้ยได้ดอกงามๆ
ชาเนาะ แต่สิมาสู่น้องเนยแหล้วพี่น้องเอ้ยคันน้องเนยบ่ขึ้นไปก็เนยไปหาเฮ็ดไป
เฮ็ดเฮ็ด
คันเนยขี้คร้านแล้วก็โอ้ย
ขานบ่ได้แล้ว ขานได้สิได้อยู่ได้กินจ้ะ
น้องอาชาก็ มีแล้วน้องอาชาบ่ห่วงเพิ่นดอกมีมีทั้งเฮือนมีทั้งอะ
น้องนาซ่ามีเฮือนมีนาโอ้ยครบสูตร
มีนา เอาอย่างนี้แหละ
ดาวก็มี งานดาว
อืม ปะขึ้นป้าบัดนี้ให้เราทางซะบัดนี้ ไปหดผักหดมีเฮาก็หดผักหดหญ้า
ต้นกระโพดนะครับไป
ไปพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจดู
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนที่ให้กำลังใจเลยก็
โดย
ช่วยเหลือ น้องเนยและ ครอบครัวเฮานำให้น้องเอ้ยนั่นแหละ
โดย อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน
เก็บเต็มที่ได้ถือว่า ก็ได้เรื่องและมีน้ำให้ใช้แล้วน้องเอ้ย
ไปนี่นะดีใจนำหน่อย